ไม่ต้องห่วงชูก้า RM มาอัปเดตอาการว่าเป็นอย่างไร หลังผลตรวจติดเชื้อโควิด-19 สวัสดีทุกคนค่ะ หลังจากที่เรื่องนี้นะคะ ทางแฟนคลับอยู่ทั่วมุมโลกช็อกตกใจไปตามๆกัน กับทางที่ BigHit Music นะคะออกมาแจ้งให้กับแฟนๆได้ทราบกันนะคะ กับทาง Weverse เกี่ยวกับชูก้าแรปเปอร์ชื่อดังติดเชื้อโควิด-19 ในส่วนของจินและ RM Leader นะคะก็ติดเชื้อโควิด-19 เช่นกัน แต่อาการไม่รุนแรงนะคะ ไม่แสดงอาการซอกจินก็คือมีไข้อ่อนๆนะคะ ตามที่ BigHit Music ได้แจ้งผ่าน Weverse แฟนๆนะคะก็ส่งกำลังใจผ่านแท็ก Get Well Soon Jin Get Well Soon Jin Yoongi and RM Get Well Soon Suga ล่าสุดนะคะเรามาอัปเดตอาการของหนุ่มชูก้าและ RM Leader คนเก่งกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่ศิลปินร่วมค่ายนะคะ อย่างคุณอีฮยอน มาอัปเดตเกี่ยวกับอาการของชูก้านะคะ ให้กับแฟนๆได้หายห่วงกัน โดยเขาได้กล่าวว่า ฉันส่งข้อความไปหาชูก้าว่าเขาโอเคไหม และขอบคุณที่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นหวัด และบอกว่าเขารู้สึกโอเคเป็นอย่างแรกเลย ต่อมานะคะเจ้าตัวได้มาอัปเดตอาการผ่าน Weverse นะคะ โดยชูก้าได้สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆว่า ผมสบายดีไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับ ในส่วนของนัมจุน leader คนเก่งนะคะ ก็เข้ามาที่ Weverse ในภายหลังนะคะ มาอัปเดตอาการให้กับอาร์มี่ได้ฟังกัน โดยเขาได้มาตอบกลับของโพสต์ของชูก้านะคะ โดยคอมเมนต์ว่าเขาก็มีอาการดีเช่นกันประมาณนี้เชื่อว่าหนุ่มๆนะคะ พี่จิน พี่ชูก้าและนัมจูนพวกเขานะคะ จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี หายจากโควิด-19 โดยเร็วอย่างแน่นอนค่ะ ในระหว่างที่หนุ่มๆนะคะ ได้กักตัวรักษาตนเองอยู่ที่บ้าน RM นะคะ ก็คอยมาอัพรูปลงบน IG ตลอดเลยค่ะ เป็นรูปภาพถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นภาพของจิมินกับเจ้าตัวนะคะหนุ่มๆก็ถือว่ามาโซเชียลมีเดียกันค่อนข้างบ่อยนะคะ มามากยิ่งขึ้น แฟนๆก็จะได้สบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ถือว่าแอดนะคะ มาอัปเดตอาการของหนุ่มๆมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ